โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปเปิดแมปกัน ก่อนอื่นเลย ขอที่ใกล้ๆก่อนละกัน เฮ้ยหลีกไปเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว เหมือนเราผ่านอะไรบางอย่าง โอเค เราผ่านไปไม่ได้หรอก Correction หลีกไป ควบม้าไปเลย
Come on! Come on!
Come on, come on.
Come on! Come on! Move it! Faster! Slow down.
เอ้ ย โทษ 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 โอ้ย สะดุดล้ม ขอบคุณที่ให้ ขอบคุณที่พยุงนะ สัตว์ <laughs> เพราะว่า สัตว์ มึงให้พยุงที่ไหน มึงกระแทงกู เป็น Assassin's Creed ภาคที่เล่นแล้วแบบ ชอบการปีนป่ายเพิ่มขึ้น ชอบ เอ่อ ชอบในการเดินบนหลังคา ภาคก่อนๆนี่โอ้ไม่ไหว แต่เดินบนหลังคาทีนี้ต้องกระโดดไปกระโดดมา บางทีแม่งกระโดดไม่ได้ ไม่ได้ดั่งใจ โอเค เปิดแผนที่คงอยู่ถึงได้แค่ครึ่งชั่วโมง part นี้คงทำได้ครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดการเมืองกัน เอ้ย จัดการแก๊งนะ ตอนแรกว่าจะไป เดี๋ยวไปเปิดให้ฟังก่อน ไกลนะเนี่ย เลือก fast travel ไปเลย fast travel ครับผม อ้าว อ๋อ ไม่รู้จะได้ทำภารกิจหรือว่า จริงๆอากาศจะให้มันวนอ้อมโลก แล้วก็ไปอยู่ที่จุดที่เราจะไป แค่นั้นเอง แล้วก็เราจะได้เข้าไปจัดการในรถไฟของเราด้วย เผื่อมันได้ตรงได้ตังอะไรพวกเนี้ย ถ้าเปลี่ยนตัวได้ก็เปลี่ยน
Sharp knife for a sharp wit, Evie.
Pleasure to see you, Miss Fry.
อืม เอ๊ะ นี่นี่นี่ มีผู้ชายแล้วเราต้องดูผู้หญิงบ้าง สุดยอด หกพัน แม่เจ้า สี่พันมัวแต่ตังไปอัปเกรดหมดไง อ้าว ยังไม่คุย เดี๋ยวก็ถึงจุดหมายแล้ว มันมีตู้ตังอยู่ไม่ใช่เหรอ นี่ไง ห้าร้อย ไง
Dressed to the nines, are we?
ทำไมมันวิ่งช้าจังเลยวะ เร่งได้ไหมเนี่ย ให้ตายเถอะเหม็นควัน ดูอะไร ถึงยัง รีบเข้าเขต กูวิ่งไปก็ได้มั้งเนี่ย ขึ้นปีน เออ มันก็ปีนจนได้ ถ้าเป็นภาคก่อนๆเนี่ยปีนไม่ได้นะ คือถ้าอ่านภาษาออกก็ดีอ่ะ ว่าจะได้รู้ว่ามันให้ทำอะไร แต่ตอนนี้ก็ทำได้แค่เต็มที่ก็ เอ่อ ไป ไปแปลเอาทีหลัง นะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้แปลทีหลัง ทิ้งยาว ทำงานอื่นหมด โอ้โห ไปแล้วจ้า ไอ้หลอดสีฟ้าๆข้างข้างๆนี่คือเลเวลใช่ไหม คิดว่านะ ไป ไป ไปอีก ไปอีก ไม่ได้ เดี๋ยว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  เหมือนอย่างที่ผมคิดไหม <laughs> ถ้าหลัง ถ้าหลังโตๆหน่อยนี่ บานๆหน่อยนี่แมงสาบมันเนี่ย ตอนนี้เหมือนตั๊กแตน เออว่ะ มันคือตั๊กแตนนี่ว่ะ แต่ถ้าดูไกลๆแม่งไงกับแมงสาบ ไปแก๊งดีกว่า ไหนคือแก๊ง นี่ นี่คือแก๊ง นี่ก็แก๊ง วิ่งผ่านไป มาเอาไอ้นี่ด้วยดีกว่า โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมา ผ่าน ไปเคลียร์แก๊งกันดีกว่า เก่งเกินไปแล้ว อะไร ตัก ชิปหาย กูจะซื้อของ
The very best of London. Have a good day now.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันเข้า อ๋อ โอเค ไม่แปลกใจ คอลเลกชันอีกแล้ว กดหลีกไปสิ คุณผู้หญิง เหมือนไปอย่างนี้จะเร็วกว่านะ นะตัดไปเลย แค่นี้ก็ใช้ครับผม นี่เลย คิวลีเดอร์ นั่นคือหนึ่ง มีแค่หนึ่ง leader ใช่ไหม เอือก ฟรีโปรดักไอโปรเทค เทคกัปตัน แคปชั่นอะไรวะ อ๋อ
Thank you, Miss Evie.
แม่งจอมันชอบมืด เพราะว่าจอมันจะพังแล้ว ขึ้นที่สูงไว้ก่อน โอ้ อ้าว แทงได้ตัวเดียว โอ้ย นั่นแหละ ดีมาก เออ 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 อ๋อ เมื่อกี้กดเลี้ยวอยู่ แจ็ค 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 มาอีกแล้วเหรอ วง ไม่ได้ วง ฟูปั๊บ หนึ่ง เอาง่ายเขาว่า เอาง่ายเขาว่า โอเค ปลดอีกแล้ว เขตนี้ก็เป็นของเราอีกแล้ว นี่เป็น quest ปล่อยคน โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดแผนที่อีก คลิปนี้คงเอาแค่นี้แหละ ไป สี่ร้อยนู่น เดี๋ยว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  มันมีกล่อง มันมีกล่อง โทษ นั่นไง ว่าไปก็ขึ้นม้าไปไวกว่านะ มันไม่มีม้าให้เด็กนั่นไง จับ เอื้อ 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 นี่มีร้านขายของอยู่ตรงนี้ นี่เมื่อกี้มึงไม่เห็นกูกูมีเรื่องจริงเหรอ
Best in the old city.
เหลือเชื่อเลย ตาพวกมึงทำด้วยอะไรวะ
Thanks for your business.
โอเค เดี๋ยวเราไปเปิด อะไรมึงนี่นะ มึงนี่นะ ต้องให้กูมาลงมืออยู่เรื่อย เอ้ย สัตว์ มองไม่เห็น ดูดูพวกกูด้วย ดูพวกกูด้วย จะตกใจอ่ะ
Faster! Slowly now. You want me to come over there and break?
เรามีประเด็น เรื่องเรือ มาได้ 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 เออ ถีบลงไป อ๋อ เราต้องมานี้ เผาแม่งเลย ไปแล้วจ้า อ้าว ดูด้วย ดูด้วยว่าที่นี่ถิ่นใครฮะ ไอ้หนู โอ้โห จะข้ามไปยังไงล่ะทีเนี้ย เดี๋ยวเรือรอด้วย เออ เดี๋ยว ป่าไม่มีอะไร แม่งจะเกมกบข้ามถนนน่ะ <laughs> นั่นไงนั่นไงถึงแล้วถึงแล้ว เออ thank you ไงก็กบข้ามถนน ไปเลย ง่ายสุดๆ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง ถ้ามีแก๊งอยู่ข้างๆนี่จะปลดแก๊งให้ก่อน อะไรอ่ะ อยากรู้จัง เอา ออกหัก ไปเก็บอันนั้น ไป เยี่ยม ไปไหม <laughs> ไปทางนู้นได้ไหม ไม่ได้ โย่ เอาหัวโขก ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวนะ ลืมอะไรไปสักอย่าง นี่ไง ไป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  โดดเลยไม่ได้ไง จึง เอา เราขอโทษ โอ้โห ไม่วิชาตัวเบาสัสๆอะ ไม่ได้ อ๋อ นู่นนู่นนู่น อย่างน้อยภาคนี้กระโดดขึ้นเรือน้ำก็กระเพื่อมอ่ะ เออ โทษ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  อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เราได้ยินเสียง อะไร อะไร พวกมึงตกใจอะไรกัน อ๋อ อะไรแล้วนี่มันถิ่นกู เต็ม โอเค อ่ะ ดู อันไหนมีแก๊งมั่ง ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ โอเค เรามาแก๊งนี่ดีกว่า เรามาดูแก๊ง ไปเด็กกรองแกรงกันดีกว่า โอ้ยเจ็บ ขอได้ปะล่ะ โอ้ย กำลังคิดดูเล่นๆถ้า Assassin's Creed มาอยู่ภาคใหม่ เออ มันจะกลายเป็นเอาปืนไรเฟิลมาไล่ยิงกันไหม มันยังใช้มีดอยู่หรือเปล่า โอ้ย ยังไงก็รอติดตาม ว่าภาคใหม่จะออกมาเป็นอย่างไร เอ้ย โทษ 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 โอ้ ไปผิดทาง ไอ้เร่ง เร่ง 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 เร่งเครื่อง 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 โทษ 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 สวิงมันกว้าง มันมีรถพังโอ้ เอ้ย โทษ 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 โคตรทรมานมา
Atta girl.
ว่ายิงก็ยิงไม่โดน มาใครไม่รู้ครับ มันพลอยมัน มัน มันพยศ ชักคล่องแล้ว เพิ่มอะไร อ๋อ ให้เผาด้วย โอเค ชับ มันทำอะไรวะ เสียไปสองงานเลย หก ไม่ดิ ไม่ทำอะไรวะ มันก็ไม่ใช่นะ มันที่หลบ จับ วิ่งแล้วครับผม วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ ไปแล้วจ้า อ้าว ยังโดดสูงอีก หอกหักเอ้ย อู้สามตัว ชับ แตะ แล้วโดดขึ้น โดดขึ้นจะอยู่น้ำหอกเลยแล้ว นี่ แม่งโคตรขี้ขาดเลย <laughs> เดินแค่นี้ก็ไม่เดินนะ โอ้ แตะ ชึบ ขึ้น ง่ายสุดละ เล่นอย่างนี้แหละ ดักหน้า แทง แชะ เสร็จยัง เสร็จแล้วดิ อีกอันนึงให้ทำอะไร โอเค จบ เดี๋ยวเราไปเอากล่อง แล้วจะปิดคลิปแล้ว เพราะว่ามันคงจะได้เวลาแล้วล่ะ แล้วเดี๋ยวถนนเสียงดัง วันนี้แปลก มันถนนมันไม่มีเสียงเลย What?
I don't have time to deal with street rats. String 'em up.
เอาไม่ได้ปิดคลิปแล้วล่ะ
I see ya.
โอ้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 
You'll have to do better than that.
โอ้โอ้ ไปแล้ว โชคดี โอ้ ยิงก็ยิงไม่โดน ไปแล้ว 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 เดี๋ยว ยืมรถหน่อย เอ้ย ขอพวกหน่อยดิ เอา เวรกรรม หอกเอ้ย
Easy now.
คุยอะไรล่ะ โอเค
Easy, easy.
ยังไงปิดคลิปดีกว่า ยังไงเจอกันใหม่ part หน้านะครับ part นี้คงยืดได้แค่นี้ เดี๋ยว part หน้ามา
There you go.
เนื้อเรื่องกันดีกว่า เนาะ ทะเลทลายมาเยอะแล้ว ไม่รู้อัพอะไรได้บ้าง โอเค ปิดคลิป ปิดคลิปกันเลยแล้วกัน โอเค ไงขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันใหม่ part หน้า ขอ เอ่อ ลาหน่อยสิอีหนู ทำไงดี ทำไงดี ไม่รู้ ปิดคลิปเลย ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ